สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้แนวทางของวันที่ 5 เดือน 6 ปี 67 นะครับผม วันนี้มาเร็วเป็น <laughs> ผิดปกติไม่ต้องตกใจนะครับ พอดีพรุ่งนี้เชฟหนุ่มมีงานนะครับพรุ่งนี้ พอดีเพื่อนเชฟหนุ่มโทรมาให้ไปช่วยงานรับจ้างทำฝ้านะครับ เชฟหนุ่มก็เลย พูดไว้แล้วว่าจะทำคลิปให้กับ FC ทุกๆวันก็เลยต้องรีบทำคลิปตอนนี้ก็มาทำที่โรงจอดรถนอกบ้าน ก็ ในบ้านก็ลูกดูทีวี พ่อแม่ดูทีวีอยู่เนาะเชฟหนุ่มก็เสียงดังเดี๋ยวจะทำคลิปให้ข้างหลังนะครับผมเอาโต๊ะมาตั้งใหม่ ก็ครับผมเดี๋ยวเราไป สำหรับพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ จะสั่งน้ำพริกกากหมูหรือว่าแคบหมูนะครับ ID Line เชฟหนุ่มก็ 0879665605 เบอร์โทรก็ 0886836281 นะครับผม ก็ทักทายกันเข้ามาได้โทรเข้ามาได้นะครับเชฟหนุ่มจะทำน้ำพริกกากหมูประมาณวันพฤหัสนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เชฟหนุ่มไปรับจ้างทำฝ้านะครับผมฝ้าบ้านเนาะก็พรุ่งนี้ไปทำที่หัวหิน ก็ออกเดินทางแต่เช้า ก็เลยต้องทำคลิปให้ FC ได้รับชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อไม่ได้ทำเนาะ ครับผมสำหรับวันที่ 4 เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 1 2 8 9 วิ่งรูดที่ 1 นะครับผม เฉพาะกิจออก <laughs> อันนี้เขียนติดกัน 512 กับ 63 ก็มา 12 นะครับผม ตัวเน้นด้วยนะครับผม ส่วนรอบพิเศษออก 658 กับ 36 เนาะ8 มาแต่จับคู่ให้ไม่เข้า ปกติออก 127 กับ 15 ก็มา 15 นะครับ แล้วก็ 27 นะครับผม อันนี้ก็ผิดตัวเดียวนะครับผม ให้ 8 2 1 มันออก 1 2 7 ผิด 7 อันนี้ 2 1 3 ก็เข้า 1 กับ 2 อันนี้ก็เข้า 1 กับ 2 อันนี้ 1 2 9 อันนี้ออก 1 2 7 ดูมันผิดแต้มเดียวนะครับผม VIP ออก 763 กับ 81 ก็มา 81 ตัวเน้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ แนวทางรอบนี้ก็มาครับ เด่น 1 ครับ 1 มา 2 มา 8 มา 9 มาไหมเนี่ย วันนี้ 9 ไม่มา 9 มาไหม 1 9 ไม่มานะครับผม วิ่งรูด 1 มานะครับ ตามต่อของวันที่ 5 นะครับผม วันที่ 5 เนาะนี่โต๊ะทำการบ้านลูกชายมา ทำคลิปย้ายมาทำนอกบ้าน มาทำที่โรงจอดรถ ครับผมสำหรับแนวทางของวันที่ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำตอนนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ทำแน่นอนต้องเดินทางไกลแต่เช้า แต่สำหรับในกลุ่มไลน์ก็คงได้ลงคลิปให้เนาะ วันที่ 5 นะครับผม เดือน 6 ปี 67 นะครับทำในบ้านก็ดูทีวีกันอยู่เสียงดังนะครับผม ฮานอยวันนี้นะครับ เชฟหนุ่มทานข้าวแล้วก็มาทำคลิปเลย รวม 4 นอยนะครับ เด่นนะครับผมตัวเด่น เด่นของวันนี้เด่นที่ 3 นะครับผม 3 4 6 3 4 6 9 นะครับผม วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่ 4 นะครับ วันนี้วิ่งลูดที่ 4 นะครับผม ก็จับชุดก็จะเป็น 3 4 นะครับ 3 5 3 6 แล้วก็ 3 7 นะครับ 4 6 4 7 4 8 แล้วก็ 4 9 นะครับ 6 7 6 8 6 9 แล้วก็ 60 นะครับผม ลงให้ตามสูตรนะครับ 91 92 93 แล้วก็ 9 9 4 4 9 มีแล้วก็คงจะเป็น 97 นะครับผม คู่เบิ้ลก็จะเป็น 33 44 6 6 แล้วก็ 99 นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม วันที่ 4 ก็เฉียวไปเฉียวมาเนาะ 9 4 6 นะครับ 6 3 4 นะครับ 3 4 5 แล้วก็ 4 1 3 นะครับ ประมาณนี้แนวทางของวันที่ 5 นะครับผมลายมือก็ขี้เหร่หน่อยรีบ เดี๋ยวก็ต้องพักผ่อนทานข้าวแล้ว สำหรับวันนี้วิ่งลูดนะครับ ตัวที่วิ่งลูดได้นะครับมี 4 4 กับ 3 นะครับ ตัวที่วิ่งลูดได้นะครับ วันนี้ 4 กับ 3 ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะครับผม คู่เบิ้ลก็จะเป็น 3 เอ้ยไม่ใช่ ชุดเน้นก็จะเป็น 3 4 4 9 6 9 แล้วก็ 93 นะครับผม ชุด 3 ตัว 9 4 6 6 3 4 มันอาจจะ กลับหัวกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เราก็ไม่รู้เอาตามที่ตามสูตร คูเบิล44 นะครับผม กับ 33 แนวทางของวันที่ 4 ไม่มีเบิ้ล เอาชุดพิเศษจะเน้นเบิ้ลจัดเบิ้ลหน่อยติดเบิ้ลติดเบิ้ลเนาะ ติดเบิ้ลนะครับผม ถ้ามีเวลามันก็สามารถทำคลิปได้ถ้าไม่มีเวลานี่ก็รีบ หัวทิ่มหัวตำต้องเข้าไล่เข้างาน <coughs> ครับผมก็ประมาณนี้แนวทางของวันที่ 5 นะครับผม สำหรับอีกครั้งนะครับ สนับสนุนช่องหรือสั่งน้ำพริกกากหมูนะครับผม ID Line ก็ 0879665605 เบอร์โทรก็ 0886836281 นะครับ มีทั้งน้ำพริกกากหมูแล้วก็แคบหมูที่ว่าเอาไปทานกับส้มตำหรือว่าทานเล่นก็ได้นะครับผมเชฟหนุ่มทำเองทุกขั้นตอนนะครับผมใครสนใจก็สั่งได้นะครับราคาเป็นกันเองนะครับผม สอบถามหรือโทรมาก็คุยกันก่อนก็ได้นะครับผมหรือใครจะไปเอาไปมีร้านค้าเอาไปขายในร้านก็ได้นะครับเชฟหนุ่มก็ส่งราคาส่งเนาะ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอให้ FC เชฟหนุ่ม เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ